ค่ะแม่ปุ้ยค่ะขอเข้าเรื่องเลยละกันเมื่อวานลูกสาวค่ะอแมนด้าซูเปอร์ไทยแลนด์เห็นว่าแม่มีโพสต์แสดงความยินดีด้วย
ใช่เพราะว่าด้าก็น่ารักคือแม่ปุ้ยรู้ตั้งแต่2อาทิตย์ก่อนเนาะ
เอ้า
นาง
เออหนูยังไม่รู้เลยแม่รู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็ด้าก็โทรมาบอกคุณแม่คุณแม่ว่างไหมวันนั้นวันนี้บอกว่างแต่มีงานโอท็อปแต่ว่ามันเลิกประมาณ5 โมง
ค่ะ
ทีนี้ เราก็บอกเดี๋ยวเราจะไปอะไรก็มีการ
อืม
พูดคุย
ค่ะ
แล้วให้กำลังใจ
อืม
บอกว่าคือมันก็เหมาะสมที่สุดแล้วให้มุ่งมั่นทำไป
อ่า
อะอย่างนี้แม่
แล้วจริงหรือเค้กคะที่มีข่าวลือมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ปุ้ยจะบิดซื้อซูเปอร์ไทยแลนด์
ไม่ได้บิดเลยเพราะว่าเกอร์ฮาร์ดเนี่ยสนิทกันเพราะเราเจอกันที่
อ่า
MU ทุกปีแล้วก็มีคุยอะไรกันหลายอย่างนะคะเขาก็จริงๆไม่ได้พูดถึงไทยแลนด์
อืม
เขาพูดถึงการร่วมทุนกันในภาคใหญ่เลยว่าเราจะทำด้วยกันไหมอะไรไหม
อื
แต่ว่าก็บอกว่าไม่ไหวแล้วมันเยอะไปแล้วค่ะ
ม มาเยอะไปใช่ไหมอาจจะข่าวลือก็คือไม่จริงเลยใช่ไหมคะแม่ปุ้ย
ไม่จริงค่ะ
อย่างแม่นาโทรมาหาแม่ปุ้ยเรื่องจะซื้อลิขสิทธิ์ซุปเปอร์ใช่ไหมแม่ปุ้ยได้มีให้มีการคำแนะนำอะไรกับ
ใช่ ก็บอกคือจริงๆอย่างอแมนด้าไม่ต้องไปแนะนำอะไรเขามากคือเขารู้อยู่แล้วคนที่ทำ คือมันอยู่ในสายเลือดแล้วเนี่ยแต่เพียงแต่เราก็จะบอกว่าก็ต้องระมัดระวังนะแต่ลุยไปเลยเพราะว่าในเชิงธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีอะไร ละเอียดอ่อนเยอะไปหมดแต่ว่าด้วยความเป็นนางงามในสายเลือดอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องน่าห่วง
อืม
ค่ะก็คิดว่าเขาจะมาสร้างสีสันอะไรแปลกใหม่ในเวทีซูปราให้กับคนไทยได้ชมกัน
ค่ะอยากให้แม่อวยพรอแมนด้าหน่อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆอวยไปเยอะมากนะคะแต่ก็ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าก็ขอให้อแมนด้าเป็นแม่ทัพนะคะนำสิ่งดีๆจริงๆแล้วเนี่ยแม่ปุ้ยมองว่าในการประกวดทุกเวทีเนี่ยมันจะมีอีกกี่เวทีก็ตามเนี่ย บริบทมันต่างกันอยู่แล้วอย่างซูปราเขาก็ชัดเจนใช่ไหมคะMUT ก็ชัดเจนนางสาวไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่งคืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นบริบทที่มันต่างกันเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองว่าอุ๊ยมีบางคนมีคำถามมาที่แม่ปุ้ยนะคะว่า จะถือว่าเป็น เวทีคู่แข่งไหมไม่ถือเลยค่ะ ไม่ต้องแข่งกันเลยค่ะมันต้องจับมือไปด้วยกันว่าอะไรที่เราควรจะพัฒนาให้เกิดชื่อเสียงในประเทศไทยอย่างตัวเราเองเวลาเราออกไปแข่งต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเวทีอื่นใด เราคิดถึงแง่มุมเดียวว่าฉันไปครั้งนี้ฉันจะทำอะไรให้คนได้ตอกย้ำความเป็นแบบไทยแลนด์อะ แล้วเราก็ทำได้สำเร็จเพราะว่าคือเราเดินไปที่ไหนเนี่ยอย่าง ND 100 กว่าประเทศเขารู้จักเราหมดเข้ามาพูดคุยมาถามเรื่อง production ถามเรื่องhow to
ค่ะ
การ manage นู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ยเราก็ ไม่ได้บอกว่าเราเก่งแต่ว่าเรามีประสบการณ์อะไรเราก็เล่าสู่กันฟัง แม่ปุ้ยคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีและที่สำคัญเนี่ยเราต้องคิดอยู่ตลอดว่าปีนี้เราจะเอาอะไรไปโชว์
อืม
ให้ต่างชาติเขาว้าวกับความเป็นไทยของเรา
เอ๊ะแม่พูดบอกว่าปีนี้มีอะไรไปโชว์แสดงว่าปีนี้แม่ต่อสัญญาใช่ไหมคะได้ต่อสัญญา
ก็ จริงๆก็มีการพูดคุยกันตลอดนะคะอย่างที่คุณแอนเองเธอก็น่ารักมากเลยแกก็หัวเราะกับพี่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยแม่แอนก็พูดออกสื่อเยอะแยะไปหมดว่าท่านก็ให้เกียรติเรา นะคะว่า MUT Thailand อ่ะมันคือต้องเป็นแม่ปุ้ยเท่านั้น เพราะว่ามันทำกันเข้าสายเลือดมาแล้วนะคะค่ะเราก็มีการวางแผนไป
เออ
เรียบร้อยว่าปี 2025 จะทำอะไร
อื
ค่ะ
ม
ปิดดิวแล้วปิดจ็อบ
แสดงว่าก็ตอบแหละ
ปิดจ็อบแล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
ปิดดีลใช่ไหมคะ
คำว่าปิดดีลคือไปถึงว่าถ้าจะต้องมาเซ็นเรื่องเอกสารกันนะคะ
อ่า
ไปที่เม็กซิโกไม่มีใครมีเวลาเซ็นอะไรทั้งนั้น
อ่า
เพราะว่ามันยุ่งมากแล้ว
อ่า
มัน move ตลอดเวลา
อ่า
ค่ะ
แล้วปีหน้าสรุป MU ไทยเราเป็นเจ้าภาพไหมคะแม่
ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะ
อ่าเป็นไปได้ไหมคะ
จริงๆ ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรก็เป็นไปได้หมด
อ่า
พอเราเคยทำเราก็จะรู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน จุดอะไรที่เราต้องรีบตั้งโครงขึ้นมาก่อน ทุกภาคส่วนเรารู้ว่าต้องทำยังไง
ค่ะแต่พอแม่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยกับเวทีนางงามทุกเวทีเนาะมันก็มีดราม่าในโซเชียลอีกว่า
ว่า
แม่ให้ความสนใจ MUT มากกว่านางสาวไทย
ก็ไม่จริง เพราะว่านี่เป็นซีซั่นของ MUT เราก็ต้องพุ่งให้กับ MUT ไม่มีใครรู้ดีกว่าแม่
อืม
นางสาวไทยเป็นเวทีเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย เวลาที่เรา grooming นางงาม เวลาที่เราเข้าไปทำคอนเทนต์ เมื่อก่อนเราท้าเลยว่าตั้งแต่แม่ปุ้ยมาทำนางสาวไทย มีใครเคยเห็นบ้างที่เวทีนางสาวไทยจะใหญ่อย่างที่เราทำศิลปินที่เอามาโชว์สีโชว์การเน้นโชว์ถึงlocal
อืม
to global ไม่มีใครทำ เราย้อนหลังไล่ดู ในยุคของ TPN เราทำแล้วเราให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ เพราะว่านางสาวไทยคือเส้นเลือดของคนไทย
ค่ะ
ชัดเจนมากอันนี้
และอย่างล่าสุดเนี้ยน้องที่สอสีประกวดเนี้ยแฟนคลับเขาก็
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยมีที่ไม่อยากให้น้องได้มงแล้วก็ดีใจที่น้องได้รองแค่นั้น
คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอย่าง Miss Planet ปีที่แล้วไปเนี่ยของมินเขาก็ดี ไม่มีดราม่า ใครจะไปรู้ว่าปีนี้ ถ้าถามถึงเวทีแสงสีเสียงเขาแม่ปุ้ยว่าโอเคนะ
อืม
โอเคนะสำหรับกัมพูชานี่โอเคเลย
แล้วโชว์เพลงเปิดเพลงอะไร
องอันนั้นงงนิดนึง ฟังฟังฟังไปเจ้าเอ๊ะโอ้โหไม่ตอนแรกคิดว่าตัวเองจิตหลอน เออมันคืออันนั้นมันเป็นในแง่ของเขาในโชว์ของเขาแต่ถามว่าเออเราด้อยค่าไหมเอานางสาวไทยไปไม่นะคะ
ค่ะ
เพราะตอนมินเนี่ยมินเขาเป็นถึง top 5 MUT
อืม
แล้วก็มินนี่เป็นอะไรที่ฝีมือหรือ performance เขาฉกาจฉกรรจ์มาก
ค่ะ
ปีนี้ที่เราส่งไปเราจะถามนางงามก่อน ว่า หนูอยากไปเวทีไหน
อืม
จำไว้เลยนะคะ การส่งคนไปประกวด ถ้าเขาอยากจะไปนางสาวไทยแล้วเราแบบเสลอเอาเขาไป MU เนี่ย
เฮ้ย
พัง
อ่า
เราต้องถามเขาเลยว่าหนูจริตของหนูมันคืออะไร ดินสอสีบอกเลยว่าคุณแม่ หนูอยากไป Miss Planet เพราะว่าหนูไปศึกษาแล้วว่ามันเน้นเรื่องของการตอบคำถาม เรื่องของ sustain เรื่องการอะไรทุกอย่างโครงเส้นเรื่องของเขาคือ sustainable แล้วก็การ save the earth เขาก็อยากไปเวทีนี้ เพราะว่าเขาได้ทำการบ้านของเขาโฟกัสในจุดนี้
ค่ะ
อย่าง MU เราบอกเลยว่ามันเซียนมาก เพราะว่าคุณติวไปเถอะ 800 เรื่อง เขาอาจจะออกอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลือกโฟกัสที่Miss Planet ตอนแรกจะให้ไป Miss Global น้องก็บอกว่า พอไปดูแล้วเนี่ย คือ Miss Global เนี่ย เรามีประสบการณ์จากการส่งไปครั้งแรกก็คือมันค่อนข้างดีเบตเยอะมากอะ ยังไงแม่ปุ้ยก็คิดว่าในยุคนี้ภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็จะให้กำลังใจกับทุกคนดินสอสีสำหรับแม่ทำได้ดีมากแม่พอใจนะ จากเด็กที่ไม่พูดภาษาอังกฤษเลย ไม่พูดเลยพูดแล้วไม่กล้าเลยไม่เอาเลยวันนี้เขายืน stand out และพูดอยู่บนเวทีได้แบบนี้เนี่ยคือพอใจ
ค่ะ แล้วแม่มีการได้คุยกับน้องบ้างไหมคะหลังจากประกวดเสร็จ
อุ้ยคุยก็คือแม่จะเป็นคนที่จริงๆเมื่อวานต้องไปอยู่ที่แคนเบเดียด้วย แต่ว่าเรามีภารกิจที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คุยกันตลอดแชทกันตลอดว่าถูกทางแล้วลูกสู้ คือไม่ต้องพะวง ต่อให้เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ยืนให้รู้เลยว่า ถ้าเขามีล่ามขอใช้ล่าม
ค่ะ
แต่เขาก็บอกไม่มี
ปีหน้าส่งต่อ
พอเห็นกระแสอะไรแบบนี้แล้วค่ะ ปีหน้าแม่จะส่งไปอีกไหมคะเวทีนี้
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าผู้จัดเขาเนี่ยก็โทรมาแล้ว แต่ไม่ได้ว่างรับสายนะคะ
ไอ้ แต่ว่าอันนี้คือ
มันเป็นการบอกอะไรหรือเปล่าแม่
การปฏิเสธหรือเปล่าคะ
เป็นการบอกนัยยะหรือเปล่าว่าไม่รับสาย
ไม่ไม่ ไม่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 โทรมาเมื่อคืนแบบ เที่ยงคืน 45 นาที ฉันอองเลยฉันง่วงมากก็เลยไม่ได้รับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะโทรกลับก็คงจะบอกเขาว่าทิศทางปีหน้าเป็นอะไรยังไง
อ๋อ ค่ะแม่มองไหมคะว่าปีหน้าจะต้องส่งนางสาวไทยไป มิสแพลเน็ตต่อหรือว่าจะเปลี่ยนอ๋อ
ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าอยู่ที่อย่างที่บอกว่า เรามีศิลปินในบ้านของเราเนาะนางงามก็เปรียบเหมือนศิลปิน ใครอยากจะไปอะไรต้องมาคุยกัน
ค่ะ
ต้องมาคุยกัน บางคนบอกว่าทำไมไม่ส่งคนนั้นไป ไม่ส่งคนนี้ไป รู้หรือไม่เราเรียกประชุมหมด แล้วเจ้าตัวเขาไม่สะดวกไปเขาไม่อยากไป
อื
แล้วคุณจะบอกให้เขาไปเพื่อ
ม อืม อย่างล่าสุดมิสอินเตอร์คอนเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
feedback
อ๋ออันนี้ก็ดีมาก เพราะว่าคิดว่าเบลล่าน่าจะทำ สกอร์ได้ดี เพราะว่าเรา groom เบลล่านานหลายเดือนมากแล้วเบลล่านี่ก็โดนทุบหนักมาก เพราะว่านางเป็นคนสวยหวานเป็นเด็กน่ารัก
อืม
เราก็ต้องมาบอกเธอ เธอต้องใส่จริตของการเป็นนักสู้ไปอีกนิดนึงนะไอความหวานเนี่ยคงไว้ เพราะฉันรู้ว่าบริบทเวทีเขาชอบ เขาชอบเลย แล้วก็พอนางไปก็ไม่ผิดหวังวันแรกนางก็ล่ออูฐเข้าไปเลยสิคะ ถูกไหมเลิศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาแม่อย่างคอสโมล่ะ แบบล่าสุดขอเจ้าของคอสโมเขาก็มาส่งเนาะเป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าแม่จะจัดเวทีคอสโม
เฮนรี่ก็เป็นเพื่อนกัน ก็คอสโมก็มีคุยกันนะคะว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะจัดในเมืองไทย แต่เราก็ต้องดูก่อน เพราะว่าไม่ใช่จัดมั่วไปหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้ เราก็จะเลือกเวทีที่เราคิดว่าเราจะต้องจัดนะคะ ตอนนี้ที่เราโฟกัสก็มีแน่ๆ ก็คือ นางสาวไทยที่กำลังจะมีต่อไปเนาะ Mister Global
วาย
อื
เน็ตด้วย
อ่ะ
ใช่
แม่ขอ
อะไรนะคะ
แพ้เน็ตด้วย
อย่า
อ่ะแม่ขอกลับมาที่ MUT
ค่ะ
ตอนนี้มันมีกระแสประกาศ Road to เยอะมากเลยหลักๆคือเจสซี่กับวีนาแต่ถ้ามาเนี่ยแฟนเขาบอกว่าให้มาอีกยุคหนึ่งที่ไม่ใช่แม่ปุ้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะแม่
ค่ะ ก็ไม่เห็นรู้สึกยังไงคือเราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราต้องจับจริตให้ถูก
อืม
คนที่เขาเชียร์ไม่มง
อืม
เขาก็บอกอุ๊ยให้เราหมดลิขสิทธิ์หมดลิขสิทธิ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็ฟังแล้วก็ขำประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าแล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าถึงไม่ใช่ดิฉันทำแล้วคนคนนั้นจะมง
เอ๊
มันอยู่ที่ศักยภาพของตัวนางงามมันอยู่ที่โมเมนต์นั้นๆแล้วไม่ใช่ว่านางงามเขาบ้องหรือเขาไม่เก่งนะ บางทีวินาทีนั้นยืนบนเวทีเนี่ย เขาเรียกอะไรเดียเขาเรียกว่ามันเป็นวินาทีว่าจะเป็นของเขาหรือเปล่าบางทีมันเกิดสะดุดขึ้นมาซะเฉยๆหรือมันเกิดอึกอะไรขึ้นมานิดเดียววินาทีเดียวอะ
ค่ะ เออ อืม
ชีวิตเปลี่ยน
ค่ะล่าสุดได้เจอเจสซี่ด้วยมีการพูดคุยหรือว่าทาบทามอะไรบ้างไหมคะแม่
เจอ ไม่ได้ทาบแม่จะไปทาบทำไมใครจะลงก็ลงใครไม่ลงก็อย่าลง
เออ แล้วน้องคุยกับแม่ว่าไงบ้างคะ
น้องบอกว่าตอนนี้หนูก็พยายามดูแลเรื่องหลัง ให้มากที่สุด
ค่ะ
คนผ่าหลังมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเขาก็บอกว่าแม่ก็บอกให้กำลังใจไปว่าเธอเอาสุขภาพให้มันดีนะเจสซี่ก็รู้ว่าเวลาถ้าเกิดจะมาประกวดเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าอยู่ในกองมันโหด
ค่ะ
กองไทยโหดที่สุด
อืม แล้วเจ้าของดอกไม้ที่มอบให้แม่ที่สนามบินได้ติดต่อมาไหมคะวีนาอะไรเงี้ยได้พูดคุยอะไรไหมคะ
อ๋อเขาไม่ยังไม่ได้บอกว่าจะลงหรือไม่ลงนะ
อ่า แต่ถ้าเป็นสองคนนี้ลงก็ไม่ติดก็วัดกันที่ผลงานใช่ไหมคะ
ไม่ติด แหมอะไรอย่าไปโฟกัสแค่สองคน
เอ๊ มีมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้น
เออ
แม่แล้วปีหน้า MUT จะเข้มข้นแค่ไหนคะได้วางแผนอะไรไว้แล้วหรือยัง
ก็วางแผนไว้ค่ะรูปแบบของเวทีอย่างปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆต่างชาติที่เป็น ND เข้ามาชมมากเลยว่าอยู่แบบเวทีมันยาวมันอะไรบ้างมันมีผลนะคะเวทีต้องยาว มันมีผลกับการเดินจริงๆถ้าเดินออกมาแล้วมันสั้นเกินไปเนี่ย
ค่ะ แต่ MU ก็ไม่ยาวนี่ครับพี่
ก็ไม่ยาวไงแต่นี่ MUT ไง
อ๋อ
ก็ MU มันก็เปลี่ยนไปทุกปีเนาะว่าจะเป็น Infinity ปีนี้เขาคอนเซปต์ Infinity มันก็ต้องเป็นอย่างนี้
เด็กแหม
ของฉันนาทีไทยแลนด์
เอ
เน้นใหญ่ยาว
เก็บตัวที่ไหนคะ MUT ปีนี้หนูจะแบบว่าบางคนได้ทำการบ้านเนินๆเก็บตัว
ฮะ อะไรนะ เก็บตัวก็มีอยู่ตอนนี้มี3จังหวัดที่กำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวจะได้บอก
MUT ทะเลอีกไหมคะทะเลอีกไหมคะ
ก็มีทั้งทะเลและภูเขา
ว้าว
แต่ภูเขาทั้งประเทศไทยมันก็มีภูเขาหมดเลยนะ
ตาดาวสีเนาะแม่เนาะ
ไม่จะไปเทือกเขาบรรพต
อ่า
ปีนี้มงกุฎล่ะคะแม่จะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ก็ มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วทุกปีมงกุฎของ MUT
มี request ไหมคะแม่ request เองไหมคะว่าอยากได้แบบไหน
ไม่เคย request เพราะว่าการทำงานร่วมกันเนี่ย ทางมงกุฎเขาจะรู้ว่าปีนี้ทิศทาง ของเราจะเป็นอะไร
ค่ะ
แล้วมงกุฎก็จะล้อกันไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แม่ปุ้ยอยู่ในวงการนี้มาแล้วก็รู้สึกว่ามงกุฎเลือกคนจริงๆนะ
จริง
มันแปลกมากเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ แปลกเราก็มีพูดกับต่างชาตินะว่าอันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ very sensitive แต่เรารู้สึกว่ามงกุฎ choose the person
ค่ะ
เขาก็บอกใช่
และกราฟิกเลือกคนไหมคะกราฟิกเพราะว่าชุดคนมงจะตรงกับกราฟิกตลอดเลย
อะไรนะ อ๋อเหรอไม่รู้สิไม่ได้ไปทำกราฟิก
เอออ่ะเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะถามตลอดเลยทั้งโอปอทั้งแม่ปุ้ยช่วงนี้โดนถามเยอะมาก เรื่องโอปอกับอินดี้ค่ะแม่
อ๋อ อินดี้เลยไปเที่ยวภูเก็ตแล้วสบายใจเถอะ
เออเออ
ก็จริงๆคิดว่าก็ถามเขาว่าเธอเล่นอะไรกันทำไมอยู่ดีมันเป็นเรื่องเป็นโดนถามมาอินดี้บอกแม่ทำงี้มา2 ปีแล้วเพิ่งจะมาดังปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแสดงว่าเขาจีบโอปอมา2
จริงๆไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนเพราะว่าอินดี้เนี่ยอยู่สาธิตปทุมวัน
ปีแล้วเหรอคะ เออ
แองจี้อยู่เตรียมเขาห่างกันปีหนึ่งปีเดียวเขารู้จักกันมาก่อนนะรู้จักก่อนที่โอปอจะประกวดนางงามด้วยซ้ำไปใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องคอนเทนต์ซะมากกว่า
ค่ะ อืม ในกอไผ่ไม่มีอะไรใช่ไหมคะแม่
ฮะ
ในกอไผ่ไม่มีอะไร
ยังไม่ได้แหวก
เออ
แล้วถ้าแหวกแล้วเจอ
เออถ้าแหวก
โอเคไหม
รบกวนแหวกให้หน่อยได้ไหมคะแฟนๆอยากให้แม่แหวกอะไรเงี้ย
รบกวนแหวกอ่ะ อย่านี่เลี้ยงลูกแบบว่าประชาธิปไตยมากยุ่งมันไม่บ้าเดี๋ยวมันเชงเรา เขาก็ขำว่าบอกว่าอินดี้แล้วเธอแหมนี่เธอ คืออินดี้เป็นคนที่ ไม่ออกสื่อเลยนะปกติเป็นคนเงียบมากเราก็ขำว่าอ๋อเดี๋ยวนี้เธอมี TikTok ส่วนตัวเหรอฉันก็เพิ่งเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในอนาคตได้ลูกสะใภ้แบบโอปอก็ไม่ติดใช่ไหมคะ
ไม่ติดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครเราก็ไม่ติดเพราะว่าขอให้แบบเป็นผู้หญิงที่ อย่างน้อยก็มีความรักให้กันแล้วก็เป็นคนดีนิดนึงดีในที่นี้มันก็ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
มนุษย์มันไม่มีใครดี100 ล้านเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะดีในที่นี้ก็คือว่า ดีแบบมาตรฐานที่คนเขาเห็นว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เลวร้าย
มาจ่างก็ไม่ติดเนาะ
ไม่ติดเลยบ้าจ่าง บ้าจ่างเป็นสะใภ้เอก
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากอะไรหน่อยค่ะแม่ 2025
ก็ให้ติดตามไปนะคะคิดว่า 2025 ในเวทีพูดถึงเรื่องการประกวดทั่วๆไป
อืม
คิดว่าเมืองไทยเป็นหับที่สำคัญมากๆที่ต่างชาติเนี่ย
อืม
ดูบอกแค่นี้เลยเพราะแม่ปุ้ยไปเนี่ยก็จะเจอสื่อต่างชาติทุกสื่อสื่อใหญ่สื่อเล็กเจอกันหมดแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจับได้จับกระแสได้คือประเทศไทยเนี่ยน่ายินดีทุกคนมองเลยว่าโหไม่คิดว่าในไม่ถึง10ปีไทยแลนด์เขาพูดเลยว่าเริ่มตั้งแต่ปี 2018 ไทยแลนด์คือเจ้ายุทธจักรของเวทีประกวดนางงามแล้วนางงามไทยได้พัฒนาขึ้นมาในทุกๆด้านจนเขายอมรับ แล้วเขาก็บอกว่าเราจัดอะไรให้เชิญด้วยเขาจะบินกันมาคือมันถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายจริงๆค่ะย้ำหน่อยมงสามมาแน่ไหมคะ
ใช่ มงสามจะมาไม่มาช่างมาเถอะลูก
แม่บอก
ไม่เราทำให้ดีที่สุด
เออ
เราทำให้ดีที่สุดเพราะว่ากรรมการไม่ได้มีคนเดียว
เออ
เนาะมงมีมงเดียวกรรมการมีหลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแม่บอกโอปอไว้เลยนะก่อนที่อันนี้เป็น
เออ
keyword ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยเพราะลืม
เออ
ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีเนี่ยแม่โทรหาเขา บอกโอปอ ใส่สุดเกียร์ลูก ปีนี้เนี่ยเขาจัดที่นั่ง National Director แยกจากกลุ่มคนอื่นๆเพราะฉะนั้นจะมีแม่เป็นคนเดียวที่ไปนั่ง ขวามืออยู่ประมาณ4 นาฬิกา แล้วแม่จะยืนอยู่ตรงนั้นทุกครั้งที่โอปอออกมาแม่จะลุกขึ้นยืนแผดเสียงแล้วก็บอกเขาว่า ได้มงไม่ได้มงไม่ใช่สาระสำคัญนะ สำคัญคือทำยังไงก็ได้ให้ไทยแลนด์อยู่ในหัวใจคนทั้งโลกจบ
อืม
แล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ขอบคุณค่ะ